สวัสดีครับพบกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยมีคลิปลับเสียงลับ มันมีเรื่องสนุกสนานมันมีเรื่องแบบโจ๊กกันบ่อยทุกวันเลยนะครับในแวดวงของการเมืองนี่แหละครับ <coughs> ดานายหมาแก่ กับอีกคนหนึ่งชื่ออะไรแมวสาวอ่ะ มาพูดแบบเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยนะแล้วมาเยาะเย้ยถากถางมาคุยแบบด้อยค่าบิ๊กป้อมอ่ะ คือผมอยากจะถามหน่อยพวกมึงคือใครวะ ไอ้หมาแก่กับไอ้แมวสาวเนี่ย ฮะ มึงพูดเหมือนกับบิ๊กป้อมแม่งเป็นเด็ก กระโปโลให้พวกมึงมาล้อเล่นกันหรือวะ เฮ้ย ยังไงต้องให้เกียรติเขาด้วยนะเว้ยเขาเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะเว้ย เขาเป็นอดีตผบ.ทบ.นะเว้ย เขาเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะเว้ย แล้วพวกมึงเป็นใครวะไอ้หมาแก่กับไอ้แมวสาวเนี่ย เวลาเราวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ข่าวอ่ะ เราต้องให้เกียรติคนที่เป็นข่าวด้วย แล้วมึงก็เอาคลิปอะไรก็ไม่รู้ออกมา4เรื่อง เรื่องเกี่ยวกับบิ๊กป้อมอยากเป็นนายกอยากเป็นเบอร์หนึ่ง มาคุยถากถางกันอยากเป็นอะไรไอ้หมาแก่บอกอยากเป็นนายกสมาคมอะไรนะ สมาคมอะไรก็ไม่รู้พูดแบบสนุกสนานอ่ะแล้วก็มีคลิปหนึ่ง ก็มาคุยกันเรื่องเงินเรื่องทองไปรับเงินมาแล้วไม่จ่าย อีกเรื่องหนึ่งก็คือตำแหน่งในมหาดไทย อีกเรื่องหนึ่งก็มีผู้หญิงโทรมาอะไรทำนองนี้ ผมอยากจะบอกให้ถ้าเป็นสื่อมวลชนมืออาชีพนะ มึงต้องบอกแหล่งที่มาของคลิปนี้ คลิปนี้ใครส่งให้มึง นะ อันที่หนึ่งอันที่สองคลิปนี้เป็นคลิปจริงหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ AI มันทำได้ จะให้กูทำให้ดูไหมกูจะทำเสียงมึง ดานายหมาแก่ กับอีกคนนึงแมวสาวกูจะทำให้ดูมาคุยกันแบบจีบกัน จีบกันนุ้งหนิงนัดกันไปเอาป่ะเดี๋ยวกูทำให้มึงดู เสียงเหมือนมึงเด๊ะเลย เอาไหม เดี๋ยวทำให้ดู พี่หมาแก่คะหนูสยิวค่ะ แมวสาวครับเดี๋ยวผมกำลังจะจิ้มนะครับอะไรทำนองเดี๋ยวกูทำให้ดูแล้วเสียงเหมือนพวกมึงทั้งคู่เลย คือเล่นอย่างนี้นะ หนึ่งกรณีหนึ่งก็มีคนข้อตั้งสังเกตว่ามึงรับเงินมาโจมตีบิ๊กป้อมหรือเปล่า <coughs> อันที่สองถ้าไม่ได้รับเงินมาโจมตีบิ๊กป้อมมึงก็มีจรรยาบรรณของการเป็นสื่อมวลชนหรือเปล่า ถ้าเป็นเรื่องจริง แม่งใครเขาก็พูดกันอย่างเงี้ยทั้งประเทศหรอกครับ เรื่องราวเหล่านี้แม่งพูดกันทุกคนแหละครับ พูดกันทุกคนเรื่องผลประโยชน์เรื่องตำแหน่งเรื่องนู่นเรื่องนี่ใครก็อยากเป็นนายกรัฐมนตรีเปล่าวะใครก็อยากเป็นเบอร์หนึ่งหรือเปล่าวะ ไปถามคุณอนุทินอยากเป็นนายกไหม ไปถามคุณพีรพันธ์ที่อยากเป็นนายกไหม ไปถามคุณวรวุฒิ ศิลปอาชาที่อยากเป็นนายกไหม ใครก็เป็นอยากเป็นนายกหรือเปล่าวะมันเป็นเรื่องอะไรวะ ก็ไม่เข้าใจแต่เรื่องราวเหล่านี้ มันไม่ควรที่จะมาเผยแพร่และไม่มีที่มาที่ไป <coughs> จะบอกให้ จริงๆมึงไม่สนุกสนานอะไรหรอกมึงไปด้อยค่าเขาอย่างเงี้ยมึงรับตังค์ใครมาวะ รับตังค์คุณทักษิณชินวัตรมาหรือเปล่าวะ อ่ะ มันเป็นอย่างนั้นนะโอ้ออกมา แล้วก็ <coughs> ผมจะบอกให้ใครอย่าไปให้ความสำคัญแม่งหรอกมันจะเป็นเรื่องจริงเรื่องปลอมเรื่องส้นตีนเรื่องส้นมือเรื่องเหี้ยอะไรมันก็ไม่ได้สำคัญหรอกครับไอ้เรื่องราวเหล่านี้แหละ <coughs> มันเป็นการโจมตีกันมันเป็นการ คือแม่งไม่แฟร์ ไม่ต่อสู้กัน ด้วยอุดมการณ์น่ะต่อสู้กันเรื่องแบบนี้ผมว่ามันไม่โอเค นะ เอาผมจะบอกให้ ทุกคนเราไม่มีใครดีหรอก ไอ้สื่อมวลชนกระแสหลักกระแสรองกระแสส้นตีนอะไรแม้แต่สื่อมวลชนแบบผมเนี่ยไม่ได้ใครดีหรอกเราก็แม่งกินขี้ปี้นอนโลภโกรธหลงอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้เงินทำทุกอย่างเพื่อเงินกันทั้งนั้นแหละครับ แต่บางทีมันก็ต้องมีวงเล็บบ้างหรือเปล่าวะ การที่ไปโจมตีใครใครไปใส่ร้ายใครไปทำให้คนเขา เดือดร้อนไม่มีที่ยืน มันไม่ใช่วิสัยหรือเปล่าวะ ของการเป็นสื่อมวลชน นะ ก็ฝากถึงหมาแก่แมวสาวด้วยแมวสาวก็อย่าไปสนุกสนาน อย่าไปด้อยค่าคนอื่นเวลาเราวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ให้มันจริงจัง เอาจริงๆแล้วบางทีเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะแล้วพวกมึงเป็นใคร รัฐมนตรีเคยเป็นไหม ก็ไม่เคยเป็นสสเคยเป็นไหมก็ไม่เคยเป็น เพราะฉะนั้น สำรวมหน่อยนะอย่าสนุกสนาน อย่าโดยเด็ดขาด นะสื่อมวลชนทุกตัวนะผมบอกให้ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ ตอนนี้กองทุนอิสรพลก็มีคนแบบขอนู่นขอนี่มาเยอะเหมือนกันนะครับก็พยายามจะหาให้ ก็ได้ตามอัตภาพนะครับเพราะว่าเงินมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ผมทำองค์พญาครุฑครับทำมาให้บูชา290 บาทเงินนี่ก็จะเข้ากองทุนอิสรพลครับ ดูแลคนยากไร้และก็หมาจรจัดครับผม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย นะครับผม หนึ่งในนั้นนะครับก็จะมี กระถางครับ กระถางแคนตัส ผมหยิบให้ดู นี่เป็นถ้วยกาแฟครับเอามาทำเป็นกระถาง ท่านสังเกตดูนะครับไอ้นี่เป็นฝาปิด กระป๋องน้ำอัดลมครับ ดูดิ เอามาเป็นประดิษฐ์ประดอยเป็นกระถางมันเป็นงานศิลปะ แล้วมันก็เป็นงาน handmade แล้วมันก็เป็นงาน freehand ด้วย ช่วยซื้อครับใบละ290 บาทเงินเข้าช่องกริชโพสต์ชาแนลเลขส่วนหนึ่งก็เข้า <coughs> คนที่ทำครับใบหนึ่งใช้เวลา3 ชั่วโมงคิดดูขาย290 บาทนะครับช่วยสั่งซื้อกันด้วยนะครับซื้อสัก5 ใบ 10 ใบก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งโดยทีเดียวครับ <coughs> กินการกันเข้ามาครับกับ Facebook อาจารย์กฤษชีวิตกลับด้านเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ ขอท่านมีความสุขนะ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดีครับ
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน